ม่อนแจ่มเชียงดาว EP 1 เริ่มเลย
พร้อมยังพร้อมออกเดินทางยัง
โอ้โห ต้องตอบแม่เสียงดังฟังชัดขนาดนี้เลยเหรอ มาเราออกเดินทางกันตอนประมาณ3 ทุ่มค่ะ ไปถึงก็คือแวะเติมพลังกันก่อนชายสี่มีเกี๊ยวต้องเข้า และทุกครั้งที่แวะกินอะไรนะคะ ก็จะมีอยู่หนึ่งหมาค่ะ ที่มานั่งรอข้าวเปล่าของโปรด และทุกครั้งนะคะ ไม่ว่าพ่อจะอยากกินอะไรก็แล้ว แต่จะต้องสั่งข้าวเปล่ามาให้กฐินด้วยเนี่ยแหละค่ะเขาถึงรักพ่อเขานี่คือเมนูเติมพลังรอบดึกของเราค่ะ
และ
ข้าวหมูแดงแล้วก็ต้มเล้ง
และระหว่างที่เรานั่งกินข้าวอยู่นั้นน้องก็มาขอกินด้วย
แล้วคือนั่งเรียบร้อยมากเราก็ต้องให้เขาอะเนาะแต่ว่ากระดูกที่ให้นี่คือแบบว่าเป็นกระดูกอ่อนๆนะคะ
เรา
น้องก็คือฟินไปเลย กินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ออกเดินทางต่อค่ะ มาเช้าแถวๆลำปางค่ะ
และกฐินนะคะก็คือ2มาตรฐานสุดๆอ้อนพ่ออยู่คนเดียว
น้องง่วงเปล่า
เอาพ่อถึงก็นอนให้กำลังใจพ่อไง
เออโอ้ อ้อนพ่ออีกอะ อ้อนกันอยู่สองคนเนี่ยมากันด้วยกันสามคนนะสิงทิน
แม่ก็อย่าอิจฉานักเลยนะ
ครับ เรามากันสามคนนะอ้อนพ่ออยู่คนเดียวเลยจุ๊บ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 พ่อจุ๊บพ่อ จุ๊บพ่อโอ้โห จุ๊บพ่อเวอร์พ่อพาไปเที่ยวเหรอจุ๊บพ่อเลยเหรอไหนจุ๊บอีกทีสิจุ๊บมาจุ๊บมาจุ๊บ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 
พากฐินแวะไหว้พระที่วัดจามเทวีลำพูนค่ะ ทุกครั้งที่ไหว้พระนะคะ สิ่งเดียวที่ขอก็คือขอให้กฐินแข็งแรงค่ะ
โอ้โห เจดีย์ทรงสามเหลี่ยมที่นี่อย่างสวย
น้องมาไหว้ครูบาศรีวิชัยครับ
ทริปนี้เราไม่ได้มาเที่ยวกัน3คนพ่อแม่ลูกนะคะ เรามีนัดกับบ้านชาวมานชาวมิวแล้วก็ชิวมาค่ะ มีบ้านน้องแฮร์รี่มิโกะด้วยนะคะ แต่ว่าไปเจอกันตอนที่ขึ้นป่าโหลค่ะ มาถึงกฐินก็เช็คอินเลยค่ะ ดูเขาทำ
ฟูมาก ถิงก็เกินไปป้าโอ้โหดูเขาทำ มาเที่ยวที่ไหนคะขาดำปีเลยค่ะ ตกนะคะ
เรานัดบ้านชาวมานชมิวแล้วก็ชิวมาที่นี่ค่ะ เดอะเทอราคอตตาการ์เด้นแอทลำพูน ส่วนไหมไทยพ่อเลี้ยงหมื่นที่นี่คืออาหารอร่อยมากเลยค่ะ หน้าตาก็คือน่ากินไม่ไหว
น่ากินไม่ไหวทุกอย่างอะแม่อะ
ก็ของเขาอร่อยอ่ะ ขนมอันเนี้ยก็คือทำสดๆเลยนะคะ ส่วนไอติมก็คือมะพร้าวอย่างอ่อน
แต่ทุกคนเห็นดอกไม้ที่ไอติมใช่ไหม แม่ก็มาแกล้งถิ่นแบบนี้มันไม่ใช่
นะเป็นคนสวย เป็นคนสวย อุ้ย
โอ้ยโยโยพี่ถิ่นโดนแกล้งอีกแล้วเหรอเนี่ยถิ่นต้องอดทนแหละเดี๋ยวแม่ก็โตเฮ้ยสมาคมแม่ไม่โตแล้วแหละตอนเนี้ยโดนแกล้งมาตั้ง7 ปีแล้วไม่เคยเห็นหยุดเลย
กินข้าวเสร็จเรียบร้อยแกงกฐินเสร็จเรียบร้อยก็ออกเดินทางกันค่ะ วันนี้เราพักกันที่ม่อนแจ่ม ระหว่างทางขึ้นวิวก็จะสวยประมาณนี้ แล้วก็นี่คือถนนที่เราขึ้นค่ะ ก็ถือว่าทางดีเลย จะมีตรงใกล้ๆถึงที่พักเนี่ยแหละค่ะ ทางเล็กมาก ก็จะมีอยู่หนึ่งหมาค่ะ พอถึงที่พักก็เบิ้ลเครื่องใส่พี่เขาเลย เขาจะไม่ให้เราพักแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเขาก็ไม่ให้พักหรอก
พ่อปล่อยทิ้งเดี๋ยวนี้นะ
โอ้ยเลิกทะเลาะกับพี่เขาได้แล้วไปที่พักกันเถอะ
เป็นเด็กดื้อ
เราพักที่นี่ค่ะระเบียงมงจริงๆเราอยากพักบ้านหลังนึงที่เป็น2ห้องนอนนะคะ2ห้องน้ำแต่ว่าเขาเต็มค่ะ
เราก็เลยต้องพักบ้านเป็นหลังแยกกันค่ะ
ขึ้นมาถึงที่พักปุ๊บเย็นปั๊บเลยค่ะ ถิ่นก็คือต้องใส่เสื้อกันหนาวเลย
แล้วก็จะมีอยู่หนึ่งหมาค่ะ ที่ทำหน้าน่ารักบนดอย
มื้อเย็นเราสั่งอาหารกับที่พักค่ะ เป็นเมนูง่ายๆ ผัดกะเพราไข่เจียวแล้วก็ยำวุ้นเส้นอ๋อมีต้มจืดด้วยนะคะ แล้วก็จะมีอยู่หนึ่งหมาที่อยากกินข้าวเปล่ามาเช้านี้ก็คือหมอกเต็มพื้นที่ไปหมดเลยค่ะ
ตื่น
โอ้โห หมอกเป็นอย่างนี้เหรอเนี่ยที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย ขาวเหมือนถิ่นเลยแต่ถามว่าหนาวมากไหม ก็แค่ 17 องศาเอง
อาหารเช้าของที่นี่ก็จะเป็นข้าวต้มขนมปังปิ้งชากาแฟแล้วก็มีส้มนะคะ
แต่ลืมถ่ายคลิปมาค่ะ
กินข้าวเสร็จเรียบร้อยได้เวลาลงจากม่อนแจ่มแล้วค่ะ
คลิปนี้ถิ่นไปก่อนหน้า ขอตัวลงจากม่อนแจ่มก่อนแล้วมาต่อ EP 2 คลิปหน้า บาย